สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน Toilet Tower Defense ผมก็กำลังเล่นแบบยูแมนอยู่อะ ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะเล่นโหมดนี้เล่นแต่โหมดอะไรไม่รู้ หาเพชรนี่ วันนี้ก็จะมาเอาชนะให้ได้เลยด่านนี้ ทุกคนว่าผมจะผ่านไหม ผ่านกดหนึ่งไม่ผ่านกดสอง ก็ ถ่ายนิดเดียวแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ดำดำดำ ไปเลยโก จ่าสปักจ่าเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อุ้ยอย่าทำเด็กมันดู เฮ้ย ไม่เอาอย่าอุ้มกันเดี๋ยวเด็กมันดูไอ้เหี้ย เอาเฮ้ย โอ้ไม่ได้ เด็กทอยเล็ตบอยรอด เก เฮ้ยเก วันเล็กโก ไปกันเลยคน บอสมาแล้ว บอสมาแล้วจะรอดหรือเปล่าครับท่านผู้ชม จะรอดหรือเปล่า รอดกดหนึ่งรอดกดสองรอดกดสามรอดกดสี่ก็ห้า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  ห้าร้อยล้านนะครับ ห้าร้อยล้านเป็นพ่อดีเหี้ย ไปงั้นต่อเลยคน เย้ ได้เหรียญตา นี่ตัวทุกคน ไปล็อบบี้กันไปชมเอ้ยไป เอาเฮ้ยไปเลยดิ เน่าเลยนะเน่า ว่าได้ตัวนั้นชัวร์ นั่นไง วู้ วู้ บ๊ายบาย